เออสมมติว่าอย่างแบบจำทำไมอย่างเงี้ยมันก็จะ
จริงๆจำทำไมก็
มันมันมัน feel มัน feel ว่าเราจดจำเขาอะไรเงี้ยอืมแต่มันไม่เหมาะกับแผลสดเปล่าวะ
เออ
มันไม่เหมาะกับแผลสด
นานแล้ว มันไม่
เออ
มันไม่ล่าทิงเจอ
เออแต่ของนี้มันต้อง
อันนี้แผลสดไหม
อยากกินทิงเจอกินทิงเจอ
เฮ้ย เคยฟังเพลงนี้ป่ะของของพุ่มพวงดวงจันทร์แสบแท้ๆนึกว่าแค่สีมา เพิ่งรู้ดีว่าอันนี้จะทิ้งเจอยัดแค่เขาจำ
นอกนอกนอกจาก Gen Z มันไก่มึงถอยไปแม่พุ่มพวงอีก
เจนเจนไว้
อืม Gen Alpha
แสบ แสบแท้ๆนึกว่าแค่สีมา เพิ่งรู้ดีว่า
อืม
อันนี้จะทิ้งเจอทำฉันแสบมากเลย
เฮ้ย ผมชอบผมชอบคุณร้องเพลงนี้เพลงนี้
เย่แสบสัตว์แบบ มีขอขอเพลงเยอะมากเลยนะ
อะไรอะไร
อืม
ออมน้ำตาเทโรงงานก็มี
แสงแสบไปแล้ว
เออ
พี่ มึงก็แซวเจนทรง Gen Z นี่มึงขุดไปกับ boomer
ก็ในเมื่อคุณจะไปทางนี้แล้วไง
boomer เหรอ พี่กลัดน้อง พี่มอง
มึงร้องช้าๆดิ ที่มันเติมลมเติมลม
ไอ้พี่ พี่อยู่ได้ไหมเพลงนี้มันมันมันต้องใช้แบบ
กลองยังฉัน
ต้อง ใช้จักระเยอะเกินไปว่ะ
อ๋อ